สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี ผมได้เห็นนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับกล่าวถึงนายกทักษิณ เปรียบบอกว่านายกทักษิณเนี่ยเหมือนผีแม่นาคพระโขนง นะครับไม่มีใคร พึ่ง เขาเรียกว่าทุบหม้อ ให้วิญญาณของนายกทักษิณนี่ออกมา อยู่ข้างนอกนะครับ นี่คือความคิดของนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ นะ คือไอ้พวกนี้เองเนี่ยครับ มันก็ดีแต่พูดนั่นแหละ ดีแต่วิจารณ์คนอื่นครับ คือไอ้พวกนี้คือเขาเรียกว่าเสาค้ำเผด็จการ พอสู้เขาไม่ได้ พอเพลียงพล้ำ หาทางสู้เขาไม่ได้ก็หาทางใส่ร้ายเขาครับ ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบสาดเสียเทเสียครับ นายกทักษิณนี่ครับ โดนเรียกให้เข้ามาใน ประเทศไทย ต้องบอกว่าโดนเรียกนะครับไม่ใช่ว่ามาโดยพลการนะ โดนเรียกเข้ามาครับ เพื่อมากอบกู้ความล้มเหลว ของอำนาจเผด็จการที่ครองอำนาจมาแปดปี นะฮะ ที่ทิ้งเชื้อร้ายไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็นนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนครับอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์แม้กระทั่งถาวรเสเนียม กลุ่มพวกนี้ ที่แตกกระเจิงจากพรรคประชาธิปัตย์ครับ เห็นว่าพรรคตัวเองนี่ครับ ไม่สามารถที่จะ อยู่ใน ระบอบประชาธิปไตย แบบมี คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน ที่จะฉันทานุมัติให้เขาไปอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรได้ครับ ก็เลยโดดหนีครับ ไปเป็นเสาค้ำเผด็จการ ไปเป็นพวกเดียวกับเผด็จการครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่บอกว่าประเทศชาติเสียหายหนักตอนนี้ครับ มันไม่ใช่ว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีมาทำครับ แต่มันเป็น ความชั่วร้ายของอำนาจเผด็จการที่เขียน รัฐธรรมนูญขึ้นไว้ครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อทำให้มัน ปราปีศาจร้ายต่างๆนี่ครับมันยังเพ่นพ่านอยู่ครับ ไอ้เสาค้ำเผด็จการต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐแม้กระทั่งรวมไทยสร้างชาติในอดีตครับก็ยังอยู่ยังไม่ได้สาบสูญไปไหนเลยครับ และมีหนำซ้ำครับ คนอย่างนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับกระโดดออกจากพรรคประชาธิปัตย์ ไปเป็นปีศาจกับเขาด้วย ต้องพูดกันแบบนี้ครับ เพราะพวกนี้ครับ ก็อาศัยร่มเงาของอำนาจเผด็จการนี่นะครับใหญ่โตขึ้นมา และก็ฉวยโอกาส ในช่วงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็วิ่งราวเข้ามาครับนะ โดดเข้าไปในกรมทหารครับจัดตั้งกันในกรมทหารใส่เสื้อสีเขียวลายพรางเนี่ยครับจัดตั้ง จัดตั้งนายกรัฐมนตรีในค่ายทหารครับเราก็จะได้เห็นว่าไอ้พวกนี้ครับ มันไม่สามารถ เข้ามาด้วยตนเองครับมันต้องมีผู้หนุนหลังมันก็ต้องมีคู่ แบกเอามันเข้ามานั่งในสภาผู้แทนราษฎรครับ เอาเปรียบเขาครับ ไม่เคยคิดหรอกครับว่าการเขียนรัฐธรรมนูญของอำนาจเผด็จการเนี่ยครับมันเขียนรัฐธรรมนูญไว้ว่ายังไง มึงก็บอกว่าการปล้นครั้งนี้ครับ การปล้นของสวนี่ครับเข้ามา มันเป็นการปล้นชาติปล้นแผ่นดินเข้ามาจริงๆครับ นั่นหมายความว่าครับมันเป็นเพราะพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเหรอมันเป็นเพราะพรรคเพื่อไทยเหรอมันเป็นเพราะ พวกที่มาต่อสู้ระบอบประชาธิปไตยเหรอครับ ในเมื่อพวกมึงเนี่ยเอาปากกระบอกปืนนะครับมาจ่อนะครับแล้วก็เขียนเขียนแล้วก็บังคับครับเอาปากกระบอกปืนนะครับมาจ่อ พี่น้องคนไทยครับที่เห็นต่างไม่ให้ออกความเห็นไม่ให้รณรงค์เรื่องนี้ครับคนเห็นต่างไม่ได้กระดิกเลยครับ จนได้เป็นรัฐธรรมนูญปีหกสิบขึ้นมาครับ นี่คือปีศาจร้ายนี่คือเวทมนต์ที่เผด็จการครับมันเขียนไว้ นี่คือแนวทางของอำนาจเผด็จการที่มันลิขิตไว้ต้องบอกลิขิตไว้ครับจารึกไว้ครับใครไปแตะต้องไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวจะผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้นะครับ เพียงแค่จะคิดเท่านั้นครับ ก็ผิดกฎหมายแล้วครับนะฮะถึงกับยุบพรรค ถึงกับเป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยแล้วครับนั่นหมายความว่าไงล่ะครับ ปีศาจมันเขียนแท้ๆครับยึดอำนาจเข้ามาก็มาเขียนรัฐธรรมนูญแล้วก็ไปอย่างปีศาจเหมือนกันครับ นะ เขียนบทลงโทษนิรโทษกรรมตัวเองนะครับลงโทษคนอื่นแต่นิรโทษตัวตัวเองครับหนีไปจ้อยเลยครับเหมือนหายวับไปกับตา สิ่งที่ทำชั่วทำเลวไว้ครับแปดปีเก้าปีความเสียหายเกิดขึ้นจนลากยาวมาถึง นี่ครับ รัฐบาลที่มาจากเสียงพี่น้องประชาชนไม่สามารถทำอะไรได้ครับ นิพิฏฐ์อินทรสมบัติยังออกมาพูดแบบนี้นะครับ บอกว่า ให้ศาลฎีกาเนี่ยครับ เอานายกทักษิณเนี่ยเข้าไปจองจำเข้าไปกักขังไว้ครับ โอ้ครับ นักกฎหมายบ้าบอคอแตกอะไรอย่างนั้นครับ นักกฎหมายโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอครับ แนะนำให้ศาลทำอย่างนั้นแนะนำให้ศาลทำอย่างนี้ เอ๊ะมันก็แปลกดีครับ ไอ้คนอื่นทำชั่วทำเลวมาเยอะแยะครับ ปล้นเข้ามาอยู่ในอำนาจ อยู่ในอำนาจเผด็จการครับ มึงไม่พูดสักคำครับกลับไปโอ้โลมปฏิโลมเขาครับเออกลับไปยกยอปอปั้นเขาครับว่าเป็นคนดีเป็นคนที่ประเสริฐเลิศศรีครับ มีหนำซ้ำครับมาเหยียบย่ำพรรคตัวเองเข้าไปเป็นเสาค้ำเผด็จการอย่างเห็นได้ชัดครับ แหกปากวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ครับ แต่ไม่ได้มองเลยว่าไอ้เส้นทางการที่ทำงานบริหารประเทศชาติมันลำบากอยู่อย่างนี้ครับมันเกิดปัญหาอยู่ตอนนี้เพราะอะไรครับ ก็เพราะอำนาจเผด็จการที่พวกมึงไปค้ำไปชูไง มึงไม่รู้เหรอนิพิษ มันแปลก พวกนี้ครับ รู้แต่เรื่องของคนอื่นครับเรื่องของตัวเองไม่รู้เลยครับ ไอ้ที่เป็นเจ้าไม่มีศาลทุกวันนี้ก็เพราะว่าพวกมึงเนี่ยก็ไปสยบยอมต่ออำนาจเผด็จการไง ไปเลียรองเท้าบูทเขาไง ผมก็ไม่ไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่ละครับวิพากษ์วิจารณ์พวกนี้มันก็ไม่สำนึกหรอกครับ เห็นไหมครับ บุคลากรแต่ละคนครับ บุคคลดีเด่นบุคคลเป็นคนดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นสตงไม่ว่าจะเป็นคสชครับตอนนี้ครับ ต้องบอกว่าความเน่าความเหม็นกำลังเผยออกมาให้พี่น้องประชาชนเห็นค่ะ ว่าไอ้พวกนี้ครับ ที่เขายกยอบอกว่าไอ้คนนั้นก็ดีไอ้คนนั้นก็ดีไอ้คนนี้ก็เด่นครับแต่ปรากฏว่า สันหลังของมันนี่หวะหมดครับแผลเต็มตัว นะฮะ อย่างที่ปปชนะครับชี้มูลความผิดคุณหญิงเป็ดออกมานั่นนะครับ นั่น นั่นหมายความว่าสิ่งที่ทำมาแต่ก่อนนะครับไม่ได้ขาวสะอาดเลยครับ ไม่ได้ทำเพื่อชาติเลยครับทำเพื่อตัวเองครับหวังจ้องจะแดกยัดหาอย่างเดียว ต้องบอกงั้นครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ บ้านเมืองมันถึงวุ่นวายอยู่ขนาดนี้ครับ รัฐธรรมนูญก็เขียนมาครับพอสบโอกาสเห็นช่องทางครับคิดจะฮุบประเทศ ก็พากันแพ็กกันเข้ามาแบบนี้ครับ จับกลุ่มกันเข้ามา โยงเป็นเครือข่ายเข้ามาอยู่ในวุฒิสภาครับ ชาวบ้านชาวเมืองเขาชี้หน้าด่าว่าพวกมึงมาไม่ถูกต้องนะพวกมึงมาแบบโกงๆนะมาแบบสีเทานะครับก็ไม่หยุดไม่หย่อนครับ หน้าด้าน ยังกระส้นตีนต้องบอกนะฮะยังกระส้นตีน ไม่ได้เห็นคำพูดของพี่น้องประชาชนไม่ได้หยิบเอาคำพูดของพี่น้องประชาชน คนในประเทศครับที่เขาทักท้วง ที่เขาไม่เห็นด้วยครับ หลับหูหลับตาที่จะทำไปครับ คิดว่ามึงจะไปทำได้ขนาดไหนครับมึงจะทำไปได้ขนาดไหน พี่น้องประชาชนเขารอดูอยู่ ว่าน้ำหน้าพวกมึงเนี่ยครับจะไปได้สักกี่น้ำครับ สุดท้ายมันก็วนมาที่ระบอบประชาธิปไตยอยู่ดีครับ ไอ้คนที่ทำตามกติกาไอ้คนที่ฟังกติกาครับกลับเป็นคนชั่วคนเลวครับ แต่ไอ้พวกที่นอกเหนือกติกาครับโกงเข้ามานะครับมาแบบเทาๆกลับเป็นคนดี นะฮะ กลับที่กลับไม่มีใครแตะต้องครับ แต่คนที่เข้ามาใน กรอบของกติกาของพวกมึงเนี่ยครับลงโทษเขาทุกคนครับกล่าวหาเขาทุกคน ทั้งชั่วทั้งเลว สุดท้ายครับ ใครพังล่ะครับตัวบุคคลไม่พังล่ะครับประเทศชาติพังครับเดินต่อไปไม่ได้ ไม่สามารถที่จะทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง นะครับไม่สามารถที่จะทำให้การพัฒนาประเทศเนี่ยมันเดินต่อไปได้เราก็เห็นอยู่แล้วครับ คนนั้นดึงแขนคนนี้ดึงขาครับคนนี้ ดึงกางเกงนะฮะ มันจะเดินต่อไปได้ยังไงล่ะครับ สันดานหมาแท้ๆพวกนี้ครับ ต้องบอกว่า มองเห็นแต่ความชั่วของคนอื่นครับความชั่วตัวเองนี่ครับไม่เห็นแม้แต่นิดเดียว เล็กเท่าปลายเข็มด้วยซ้ำไปหรือมองไม่เห็นด้วยซ้ำ นะฮะ คือต้องดูนะครับว่า สถานะของตัวเองพรรคตัวเองในอดีตเองเนี่ยครับมันเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนหรือเปล่าครับ ถ้ามึงทำถูกใจพี่น้องประชาชนทำทำถูกกติกาพี่น้องประชาชนเห็นว่าเออมึงนี่แหละเป็นคนดีครับที่จะมาแก้ไขประเทศชาติได้ครับเขาคงส่งเสริมให้พวกมึงเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรล่ะครับไอ้ตอนนี้ครับต้องหลบหลบซ่อนๆนะครับ เป็นอีแอบ ไม่รู้จะอยู่พรรคไหนครับ ลอยนวลอยู่นะครับอยู่นอกบ้านครับเป็นหมาไม่มีวัดเลย นะครับ ต้องบอกงั้นครับ เป็นเจ้าไม่มีศาลครับ เห่าอยู่นอกบ้านเห่าแม้กระทั่งบ้านตัวเองครับนั่นเขาเรียกว่าหมาไม่รู้จักคุณบุญคุณน้ำข้าวครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับมันเป็นทางพรรคด้วยนะ นะครับ ไอ้รุ่นก่อนๆนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นายชวนหลีกภัย นะครับไอ้พวกเฒ่ากะโหลกกะลาทั้งหลายเนี่ยครับ เห็นออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ บอกให้ศาลฎีกาจับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ เข้าไปขัง เข้าไปจัดการครับโอ้โหดูสิครับเป็นนักกฎหมายภาษาบ้าภาษาบออะไรครับ นักกฎหมายหัวควยอะไรแบบนี้ครับต้องบอกงั้นครับนะฮะ มันเกินไปครับต้องบอกว่ามันเกินไป นะฮะ เขาก็ปรารถนาดีต่อประเทศชาตินะครับ คุณก็จับเอาคนคนเดียวนี่ครับ มาเป็นประเด็นของชาติ มันวุ่นวายตรงไหนล่ะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ครับ มันเป็นที่การ ล่วงเกินกฎหมายต้องบอกล่วงเกินกฎหมายครับ คุณเข้ามาโดยไม่ถูกต้อง นายกทักษิณก็ประกาศครับ จะแก้ไขปัญหา นะ ปัญหายาเสพติดครับ การที่เขาจะ พูด เรื่องดีๆแล้วมีคนทำตามเนี่ยมันผิดด้วยเหรอครับ แต่พวกมึงไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยครับ ไม่เคยคิดจะแก้ปัญหาไม่เคยมีนโยบายต่างๆที่จะส่งเสริมเนี่ย ให้ประเทศชาติมันเดินต่อไปได้ให้มันเจริญรุ่งเรืองได้ครับแต่พวกมึงมีแต่กดประเทศชาติไว้ครับเอาเปรียบสังคมเอาเปรียบมวลชน นะครับ แล้วก็ยกตนข่มท่านครับ ยกว่าตัวเองนี่เลิศตัวเองนี่ดีตัวเองนี่บริสุทธิ์ครับที่จริงแล้วครับไอ้พวกมึงนี่โคตรระยำเลยต้องบอกว่าโคตรระยำเลยครับ ไม่มีจิตใจที่จะพัฒนาประเทศเลยฮะ เห็นไหมปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็ซ้ำเติมครับสามจังหวัดภาคใต้ ไม่ใช่ว่าพวกมึงเองนี่ครับ มันไม่ใช่ว่าพวกมึงไม่เคยบริหารประเทศชาติครับอ้างบอกว่าเพราะคำพูดนายกทักษิณในอดีตครับแต่พวกมึงมาเป็นนายกรัฐมนตรีมันก็คงเหตุการณ์นี้เหมือนเดิมครับ และทำไมมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงล่ะครับ วิพากษ์วิจารณ์กันเก่งกันทั้งนั้นครับ อยู่หน้าจอต่างๆครับ อดีตนายพลนะครับ เลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างนะครับแต่ตัวเองมานั่งอยู่ในตำแหน่งแล้วครับทำงานหมาไม่แดก ต้องบอกทำงานหมาไม่แดกเลยครับเออ ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่เคยทำงานนะครับตัวเองก็ทำงานครับในช่วงห่วงเวลาที่ตัวเองทำงานครับ เขาเสียสละ เขาฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆโดนแม้กระทั่ง ลงโทษครับ ยังไม่สำนึกสำเนียกอีกครับว่าเขาเนี่ยมีบุญคุณกับตัวเองครับ กลับมาวิพากษ์วิจารณ์ครับเหมือนตัวเองรู้ทุกเรื่องเก่งทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่างครับแต่เวลาเข้าเข้าให้เข้าไปอยู่ในตำแหน่งไปดำรงตำแหน่งแล้วครับ ต้องใช้คำเมื่อกี้แหละครับ ทำงานหมาไม่แดก เออ ทำงานใช้ไม่ได้ครับ สังคมเขาก็เห็นครับ แต่ก็ไม่ยอมหยุดครับ วิพากษ์วิจารณ์อยู่ตลอดเวลาครับ เพ้อฝันไปเรื่อย นะครับ อยู่ดีๆมารายการนี้ครับ พูดไปอีกแบบหนึ่ง ไปอีกรายการหนึ่งจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแล้วครับนะ เขาจะปลดกันอยู่แล้วครับ แต่พวกคุณเองเสือกจะให้ตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีโน่นครับมันมโนกันเหลือเกินครับต้องบอกมโนกันเหลือเกินครับ คิดว่าแนวคิดของตัวเองมันถูกต้อง คิดว่าแนวคิดของตัวเองนี่ครับมันจะใช่ครับแต่ปรากฏว่านี่ครับตั้งแต่ทำนายมาตั้งแต่วิพากษ์วิจารณ์มานี่ครับไม่ได้เคียใกล้เคียงเลยครับนะ แม้กระสบถกันนะ พูดอยู่หน้าจอครับ เรื่องพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เรื่องชั้นสิบสี่ครับ วันนั้นวันนี้ครับนายกทักษิณเตรียมตัวที่จะ เดินทางออกนอกประเทศแล้วครับไปกับลูกสาวครับ จนถึงทุกวันนี้ครับ ก็ยังไม่รับผิดชอบคำพูดของตัวเองเลยครับ สรรหาคำมาวิพากษ์วิจารณ์เขาครับ สรรหาที่จะใส่ร้ายป้ายสีเขาครับ ไม่ได้ดูตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองพูดนี่ครับ สังคมให้ค่าขนาดไหนครับ สังคมเชื่อถือได้ขนาดไหนครับ สังคมเขาประนามอยู่ตอนนี้ครับเขาด่าเป็นหมูเป็นหมาอยู่ตอนนี้ครับก็เพราะว่าคำพูดของตัวเองครับ ไม่อยู่ในร่องในรอยครับวิพากษ์วิจารณ์ครับ นายกรัฐมนตรีก็ยังดำรงตำแหน่งเลยครับทางนี้ตั้งคณะเออตั้งนายกรัฐมนตรีกันใหม่แล้วครับเออ คือรัฐคือนายกรัฐมนตรีในความคิดของพวกมึงนะครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นได้นะครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าขนาด การรักษาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังจะไม่รอดเลยครับ และพวกมึงตั้งจะไปให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับ วาดฝันนะครับให้จับมือกับพรรคนั้นพรรคนี้ครับเพื่อจะมาตั้งรัฐบาลครับ มึงคิดดูดีๆดิครับ นะ มีหรือเขาจะลาออกให้มึงมาตั้งรัฐบาลเนี่ยครับ มันจะมากไปละมั้งครับ มันจะฝันหวานไปหรือเปล่าครับ เรื่องนี้ครับ ที่น้องประชาชนเขารู้ไง นักวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเนี่ยเขาหัวเราะพวกมึงอยู่ตอนนี้ครับ อย่างเก่งพวกมึงก็ได้แค่วิพากษ์วิจารณ์เท่านั้นแหละครับเพ้อฝันครับไปเรื่อย นะครับ เพ้อฝันไปเรื่อย หาจุดหมายปลายทางไม่เจอเลยต้องบอกหาจุดหมายปลายทางไม่เจอเลยครับ เอามโนของตัวเองครับ มาตีแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันครับว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ ไม่มีทางครับ ต้องบอกไม่มีทาง ความฝันของพวกมึงเนี่ยลมๆแรงๆครับ นะฮะ หลังวันที่สิบสามนี่ ผมก็เชื่อว่ามีการปรับคณะรัฐมนตรีครับ แต่ที่พวกมึงบอกว่าอนุทินจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับมา เออ มาท้ากันตรงนี้ครับ กูบอกว่าไม่ไม่ได้เป็น พวกมึงบอกว่าเป็นใช่ไหมครับ มาท้ากันตรงนี้เลย นะ กูท้าเลยครับ ร้อยละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังไม่มีเลยครับต้องบอกงั้นครับ ถ้าปัญหาที่มันทางตันจริงๆครับอย่างดีก็ set zero ครับ เป็นศูนย์ทั้งหมดครับ และถามก่อนว่าอนาคตพวกนี้จะได้เข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรหรือเปล่าครับ แค่นั้นแหละครับ เออ ถามก่อนว่าพวกมึงเนี่ยครับจะได้เดินเฉียดสภาผู้แทนราษฎรหรือเปล่าครับ ไอตอนนี้ที่วุ่นวายตอนนี้ครับกลัวอะไรครับกลัวนายกรัฐมนตรีจะยุบสภา ตอนนี้ สองกับกลัวนายกรัฐมนตรีจะปรับออก ไม่ใช่ว่ากลัวตัวเองจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะ คิดดูดีๆนะครับนักวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยครับ ถ้าบอกว่าเข้าข้างเขาน่ะผมเชื่อครับ แต่เข้าข้างเข้าข้างเกินไป มันไม่ไหวแล้วครับ เอาความเป็นจริงมาพูดกันสิครับ อย่าเอาความโกหกตอแหลมามาพูดต่อหน้าสังคมไทยครับเขารู้หมดแล้ว ว่าพวกมึงเชียร์ใครอยู่พวกมึงอยากให้ประเทศเป็นยังไงครับ นี่คือบทบาทของพวกมึงที่เล่นกันอยู่ตอนนี้ มันไปไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้ามันไปไม่ได้จริงๆกับบ้านเมืองมันก็วุ่นวายอยู่ ก็เพราะปากพวกมึงนี่แหละครับ นักแกว่งหา รองเท้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีอำนาจเผด็จการรัฐพันลึกบ้างละครับสารพัดที่จะสรรหามาพูดต้องว่างั้นนะฮะ แต่เรื่องจริงมันก็คือเรื่องจริงครับ ในอนาคตเราจะได้เห็นว่า ใครจะเป็นนายกเหมือนที่เขาพูดหรือไม่ครับ แต่ผมบอกแล้ว นะครับ มึงน่ะฝันกลางวัน ฝันที่ไม่เป็นจริงด้วย ขอยืนยันครับ นอนยันนั่งยันด้วยครับว่าสิ่งที่พวกมึงเพ้อฝันนี่ครับ ไม่มีทางครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ